สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วที่ AUTOPLUS สาขา 2 นะคะ ก็วันนี้นะคะแก้มจะมาอัปเดต AUTOPLUS สาขา 2 ว่าไปถึงไหนแล้ว ถ้าคุณผู้ชมติดตามนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า รอบนี้เนี่ยเราก็ได้ติดเมทัลชีทไปแล้วนะคะ เป็นสีโทนเขาเรียกอะไร สีเทาโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็พี่ช่างนะคะ ก็ยังเป็นช่างปูนอยู่ที่ ก็กำลังฉาบทีละจุดจุด ตรงนั้นจะเป็นโซนช่องแห้งนะคะ ที่พี่เขากำลังทำอยู่ โซนฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องรับรองแล้วก็ออฟฟิศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องเคลือบแก้วนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ